สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะคุณลูกค้าวันนี้เนี่ยหญิงจะพามาชมกับรถครอบครัวนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นคันนี้เลยค่ะ Hyundai H-1 Deluxe นะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นปี 2014 นะคะ ตัวหน้ากระจังเนี่ยก็จะเป็นตัวหน้ากระจังตัวนอนตัวนี้นะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยทะเบียนสวยนะคะ 1661 นั่นเองนะคะคุณลูกค้า ซึ่งคันนี้เนี่ยทะเบียนนี้หญิงจะให้ไปพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ นี่เลยเดี๋ยวหญิงจะพาชมรอบคันก่อนที่จะแจ้งราคาพิเศษนะคะ เดี๋ยวเราพาชมก่อนนะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ คุณลูกค้า นี่เลยค่ะ คันนี้มีแต่งเป็นตัวโช้คไฟฟ้ามานะคะ และตอนนี้ที่เรากำลังจับอยู่นะคะ คันนี้เนี่ยให้เป็นตัวยางใหม่ด้วยนะคะ คันนี้เป็นยางปี 2020 สัปดาห์ที่ 33 นะคะ ต้องบอกว่าใครเอาไปใช้เนี่ยใช้ได้อีกยาวๆเลย เพราะว่ายางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมภายในรถกันนะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยตัวม่านแล้วนะคะแล้วภายในเนี่ยก็มีความหรูหราด้วยสีครีมนั่นเองเนาะ เดี๋ยวหญิงสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ คันนี้มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ตลอด สภาพเนี่ยค่อนข้างถือว่าสวยเลยนะคันนี้ แล้วก็อันนี้ก็คืออย่างที่หญิงแจ้งเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือมันตัวนี้ก็คือเป็นตัวโช้คไฟฟ้านะคะ ใส่มาหลายหมื่นบาทอยู่นะคะ นี่เลยเป็นตัวปรับโช้คไฟฟ้าของเรานั่นเองนะคะ เป็นยี่ห้อ Tein นะคะ เป็นยี่ห้อที่ค่อนข้างดังเลย ไม่ใช่ค่อนข้างสิต้องบอกว่าเป็นยี่ห้อที่ดังเลยนะคะคุณลูกค้า และคันนี้เนี่ยไมล์แท้อยู่ที่ 140,000 นะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปนะคะ รุ่นท็อป Deluxe นะคะ มีกล้องถอยหลังอะไรมาครบหมดแล้วนะคะ นี่เลย กล้องถอยหลังมาครบหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวหญิงจะพาชมในส่วนของตัวประวัติการเข้าศูนย์ของรถคันนี้กันนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวขอดูรายละเอียดสักเล็กน้อยนะคะ ก็คือคันนี้นะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ทุกระยะเลยนะคะคุณลูกค้า มีให้ทุกระยะเลย รับประกันในเรื่องของตัวไมล์แท้เลยนะคะ นี่เลย และที่สำคัญเนี่ยคันนี้ใส่โช้คไฟฟ้ามาด้วยนะคะ โช้คไฟฟ้าแล้วก็เดี๋ยวเราไปชมตอนหลังกันเพราะว่าคันนี้เนี่ยในส่วนของประตูเนี่ยทั้งซ้ายและด้านขวาตอนหลังนะคะ ใส่ประตูดูดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ นี่เลย ประตูดูดทั้งซ้ายและขวานะคะ คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี เป็นรย2นะคะ ภาษีเนี่ยเสียเพียงแค่ 1,900 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า คันนี้เนี่ยเป็นรถ 11 ที่นั่งนะคะ แล้วก็มาพร้อมด้วยตัว พรมเมื่อสักครู่นี้ก็คือพาให้ชมแล้วเนอะเป็นพรมเข้ารูปทั้งคันนะคะ เป็นอย่างดีเลย มีทีวีจอหน้าและทีวีจอกลางมาครบหมดแล้วนะคะ คุณลูกค้านี่เลยค่ะ ประตูดูดเนี่ยมีทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะคะ เดี๋ยวหญิงจะพาไปชมตอนหลังก่อนที่จะมาแจ้งราคาพิเศษกันนะคะ รถเนี่ยต้องบอกว่าสภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ คุณลูกค้า นี่เลยค่ะ คันนี้ให้พร้อมทะเบียนสวยเลยนะคะ มีกล้องถอยหลังมาครบแบบนี้เลย คันนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นน้ำตาลเฉดนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำตาลที่เป็นเฉดที่สวยแล้วนะคะ นี่เลยมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมีกล้องถอยหลังมาครบหมดแล้วนะคะ ทะเบียน 1661 เดี๋ยวพาชมตอนหลังนะคะ นี่เลย ภายในห้องโดยสารเนี่ยก็กว้างเลยนะ หัวน็อตไม่เคยมีการลอยขยับใด ๆนะคะ รถเนี่ยเป็นเฉดที่แบบว่าถือว่าใช้มาดูแลรักษามาค่อนข้างดีเลยนะคะ ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมหมดนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราไปฟังราคาพิเศษกันนะคะ คุณลูกค้า นี่เลย คันนี้นะคะ หญิงสรุปให้อีกครั้งหนึ่งคันนี้เนี่ยเป็น Hyundai รุ่นท็อปสุดนะคะ เป็นตัว Deluxe นั่นเอง เป็นปี 2014 นะคะ คุณลูกค้า และคันนี้เนี่ยมีแต่งในส่วนของตัวโช้คมานะคะ ก็คือเป็นโช้คไฟฟ้า ยี่ห้อ Tein นั่นเองนะคะ และคันนี้เองเนี่ยก็ไมล์แท้มีประวัติเช็คศูนย์ทุกระยะนะคะ คุณลูกค้า ใครสนใจเนี่ยสามารถเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ ราคาปกติหญิงตั้งอยู่ที่ 838,000 บาทนะคะ แต่วันนี้เนี่ยคุณลูกค้าของหญิงนะคะ หญิงเน้นราคาไปให้พิเศษเลยค่ะ เหลือเพียงแค่ 799,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า ซึ่งถ้าคุณลูกค้าเครดิตดีเนี่ยคันนี้เนี่ยก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องใช้เงินดาวน์ในการออกรถเลยนะคะ และก็ใครชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะคะแล้วก็กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ และสิ่งสุดท้ายก่อนที่จะจากลากันไปนะคะ ใครที่นึกถึงรถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมวนะคะ ต้องที่นี่เลยนะคะ ร้าน 19โพธิ์ศรีทองของเรานั่นเองนะคะ วันนี้หญิงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ